หนึ่งในประชากรกลุ่มแรกของประเทศที่ได้ถือ iPhone 16 Pro Max
เออ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เรารีวิวนะคะ iPhone 16 ค่ะต้องเคาะเคาะเคาะ
เดี๋ยว
มี ASMR ปกติมีกระเทยมากินเยอะไหมคะ ส่วนใหญ่หน้าตาดีเหมือนพี่ไหมคะ ประเมิน 5 ดาว
จะกินข้าว
อร่อย
จริง เราต้องทำคลิป เปิดการมองเห็นเอา call to action ไปลงที่ Line OA ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็
ทำงานเก่งมาก
ค่ะ
ไม่เหมือนงาน marketing เลยอ่ะ เหมือนรายการคนคนคนมากเลย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้เอง
<laughs>
ดิฉันได้นั่งอยู่กับ เป็นรายการอย่างนั้นไม่ได้เลยเหรอคะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้ดิฉันรับเกียรติอันสูงส่งค่ะคุณต่อยไตรภพลิมประภัสค่ะสวัสดีค่ะคุณ
กล้องอยู่นี่แม่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ สัมภาษณ์เหยื่อสัมภาษณ์เหยื่อ
เขาก็จะรับนะสัมภาษณ์เหยื่อเดี๋ยวตัดต่อไปขึ้นแบบเซ็นเซอร์ตานะคะเออเลย ดิฉันถูกกระทำค่ะ ดิฉันซื้อ
กลับมาที่ปัจจุบันกันค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ
เอา
เข้ามาสู่แบบชาวโซเชียลนะคะลื่นไหลหลากหลายไปกับเจเจสนะคะกลับมาอีกแล้วนะคะ กับซีรีส์ของแบบตุ๊ดทำงานนะคะ
เจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้ไปทำงานกันสุดฤทธิ์นะคะ
ใช่ทำงาน
ทั้งในและนอกสถานที่
ใช่มีข้าวด้วยคุณผู้ชมกินข้าวยัง
มีข้าวเหลือๆนะเอาปะ
อย่าว่าเหลือๆสิอีดอกหนักอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่หนักอะไรหนักน้ำซุป
สั่งอันนี้มา
อะไรคะ
ร้านโจ๊กคอลอสเซียมแถวๆเนี้ยที่แบบ อร่อยบะหมี่อร่อย แต่เราสั่งข้าวหมูแดง <laughs> ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ก็มันแนะนำอ่ะแล้วหมูแดงหมูกรอบอร่อยนะมันหอมกลิ่นถ่าน
หอมกีถ่านใช่ปะ
ใช่มันหอมกลิ่นถ่านชาโคกล้องรับกูได้ไหมคะเนี่ยตอนเนี้ย
หอมกี หอมกีถ่าน
มองไปถึงไหนแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้หน้าใหญ่เนาะเอาใหม่เลื่อนไหลหลากหลายไปกับเจเจส
เริ่มใหม่เลยค่ะเริ่มใหม่เพราะเมื่อกี้ซูมหน้าเริ่มใหม่เออเริ่มใหม่
หน้าใหญ่ไม่ได้นะคะลื่นไหลหลากหลายไปกับเจเจสตอเริ่มงงแล้วตอนนี้นะคะ
แต่ต่องงคุณผู้ชมทำงานยังทำงานอยู่นะเออวันนี้วันอะไรวันจันทร์หรือวันอังคารวะเนี่ยกูจำไม่ได้ละวันอังคาร
จะเข้าเรื่องแบบนี้
เข้าเรื่องอะไรอ่ะ
มีคนซื้อโทรศัพท์ใหม่มานี่นา เป็นเกียรติใหม่ของช่องทำงานตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะมา unbox iPhone 16 หนึ่งในประชากรกลุ่มแรกของประเทศที่ได้ถือ
ฮะ
iPhone 16 Pro Max
เออ
ผิดไหมผิดรุ่นปะไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิดแต่เล่าเราขอเล่าวิธีนี้กว่า
ก่อน ย้ายค่ายเหรอ
มัน ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเรื่องเทคนิคการวางแผนคุณผู้ชมคุณผู้ชมอ่ะ
ไปทางนู้นดีกว่ามีแสงไม่แกอยู่ที่เดิม
เออใช่ มีแสงหมายความว่า
หิวแสง
มีคนดูเรานะคะรอเล่นคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมซื้อแบบซื้อ iPhone อย่างเงี้ยหรือว่าคุณผู้ชมซื้อโทรศัพท์โปรโมชั่นอ่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ค่ายไหนแล้วอ่ะก็คือแบบก็หาทำค่ายก่อนเลยง่ายสุด ถูกปะเพราะว่า
ให้ราคาแบบมันพ่วงแพ็กเกจมันจะถูกลง
อันหนึ่ง
หนึ่งอันที่สอง
แล้วก็ บางทีอ่ะมันอาจจะไม่พ่วงแพ็กเกจแล้วมันก็ได้ราคาถูกเพราะว่าเราอยู่กับบริษัทนั้นมานานเราอยู่กับเครือข่ายนั้นมานานใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
อีกอันหนึงก็คืออย่างย่อเนี่ยย่อไม่ได้มีเบอร์เดียว
อืม
ด้วยความที่ว่าเราทำธุรกิจด้วยอย่างเงี้ยมันจะมี
อืม
เบอร์งานเบอร์ย่อยเบอร์แม่เบอร์ผัวเบอร์อะไรเงี้ยใส่มันเข้าไปให้หมดแต่ว่าเป็นชื่อเราเราจ่ายใช่ปะเพราะฉะนั้น benefit ทุกอย่างก็จะมาอยู่กับเราเออคราวนี้สิ่งที่ทำดิฉันอยู่กับค่ายเขียวเออถ้าอยากเข้าก็เข้า
อืม อืม เมลอน
ข้างล่างนะคะเป็นค่ายเมลอนนะคะค่ายสีเขียวเมลอนค่ายเมลอนเนี่ยให้สิทธิ์แบบว่าจอง
อืม
fast lane ก่อน
อืม
เออดิฉันก็รอทุ่มหนึ่งแล้วเข้าไปจอง
อืม
เป็นชื่อแรกของสาขาคือดีใจมากนะคะแต่ไปถึงคนที่20กว่า <laughs> ของสาขา
<laughs>
40กว่าของสาขา
มันมี fast track สองแบบ
ใช่
แบบที่ต่อแถวกับช็อปที่เป็น Official Store หนึ่งและอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นแบบ
ใช่
reselling ก็คือหมายถึงว่าตัวแทนจำหน่าย
ใช่
ซึ่งค่ายมือถือก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นทางเลือกนะ
ใช่
รอบต่อไปอาจจะมีรุ่น
ใช่
17 18 ออกมา อันนี้เป็นทางเลือกอะให้เป็น trick อืม
ใช่เป็นทางเลือกแล้วก็
อืม
ถามว่าใช้ดีไหมก็โอเคนะคะ ก็โอเคพอเราอยู่
ใน unbox นี้เป็นไงเป็นไงแม่
กับ Apple มาทุกอย่างใช้ได้
นี่เวลาเขาจะแบบว่า unbox ของอะไรเงี้ยใน TikTok ในแบบอะไรเงี้ยเนี่ยเขาทำกันแบบนี้ สวัสดีค่ะคนนะวันนี้เรารีวิวนะคะ iPhone 16 ค่ะตึ๊ดๆๆๆต้องเคาะเคาะเคาะ
เดี๋ยว
มี ASMR
ASMR เลยเหรอ
<laughs> มีอะไรแบบนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ให้โอกาสในการ
น่ากลัวอยู่นะ
present product ใหม่อีกรอบหนึ่ง
น่ากลัวอยู่นะ
แบบพี่สาวชาวโซเชียลไปค่ะรีบไลฟ์หลากหลายไปกับเทยเทสให้เธอช่วยรีวิวนะคะ
พี่เท
product ไหนไม่มั่นใจให้เธอช่วย test ค่ะ
นี่ค่ะ iPhone 16 Pro Max
ว้าว
ดิฉันเป็นกระเทยมืดๆใช้สีดำนะคะนี่นะคะ
ว้า ว นี
นี่
่
แต่ว่าเราแบบเราใส่เคสหนาเคสของ UAG นะคะก็หนาแล้วก็มี
อือหือ
magnetic ring
รุ่น Pro Max หรอ
นะ อันนี้รุ่น Pro Max ใช่
โอ้รถตา
ใช่แต่ว่าเราก็เซตเอาเลือกอะไรดิฉันชอบจัดเป็นถาดๆซึ่งมันก็จะให้ความที่แบบ
เออเออเออ
customize ได้ว่าอยากจะ customize อะไรอาจจะถอยไปไหนล่ะคะคุณ
เฮ้ยสัมผัสแรกก็รุ่นก่อนหน้านี้เป็นรุ่นอะไรที่ถืออยู่
อืม
iPhone ที่ถืออยู่
13
เหมือนกันเลย 13
13 Pro Max
เออ feeling ในการถือครั้งแรกสุดอะเอาแบบกายภาพมันน้ำหนักมันก่อนเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ตอนที่ถืออะเรารู้สึกเลยว่าน้ำหนักอะพอๆกัน ถึงแม้คนจะเคลมว่าอี อันนี้คือไทเทเนียมถูกไหมแต่ว่ารุ่นก่อนหน้านี้มันเป็นกระจก
อืม
มันเป็น glass หมดเลยคราวนี้อันนั้นน่ะถามว่าหนักไหมหนักพอมาเนี้ยเบาลงแต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเบาลงเยอะมาก
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
เอออันที่สองก็คือเราเนื่องจากว่าเราใส่เคสค่ะเราใส่เคสแบบรอบๆเลยเราใส่เคสหมดรอบๆเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้ค่อยสัมผัสตัวเนื้อเครื่องจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องการแบบ
อืม อืมอืม
protect
อืมอืมอืม
น้องไว้เพราะว่าเราใช้ทำงาน
อืม
เออถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็อันนี้แหละอืม
ถ้าจะไม่ได้ต่างในเชิงของ feeling มากมาย
ไม่ได้ต่างในเชิง feeling ใช่
แต่สัมผัสในการใช้เป็นไงคะ
สัมผัสในการใช้เอาจริงๆเราชอบเพราะว่าจอมันก็ใหญ่ขึ้นจอมันใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันจากเนี้ยถึงเนี้ย
อืม หมายถึงขอบจอมันแบบบางลงมันก็เลยทำให้แบบการเห็นมันเพิ่มขึ้นอย่างนี้ป่ะ
ใช่ แม้ว่าขอบจอบางลงแต่ว่าขนาดตัวเครื่องไม่ได้เปลี่ยนมากเพราะว่าพอเขาทำขอบจอบางลงเราจะได้เนื้อที่หน้าจอเยอะขึ้นแต่
อืม เออ อืมอืมอืม
ขนาดตัวเครื่องยังพอๆเท่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ค่ายคู่แข่งเขามีแบบ AI เป็นตัวชูบ้านนี้มีแบบความเทคโนโลยีอะไรมาบ้างคะ
อ๋อ Apple ยังทำไม่เสร็จนะคะ นี่คือการบ้านที่ Apple ทำไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลยเหรอ
Apple บอกใช่ Apple บอกว่ามีอะไรนะ Apple Intelligence
Intelligence
ใช่เขาก็เล่นคำว่า AI มันคือ Apple Intelligence แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จ
ย่า
นี่เป็นการรีวิวที่แบบใหม่มาก มันไม่มีใครรีวิวแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
แบบใหม่สุดๆ
ใหม่สุดๆเลย
Product ไหน Service ไหนไม่แน่ใจให้เธอช่วย test ค่ะ
test ค่ะ เทย test ของจริงนะครับ เพราะว่า test โทรศัพท์จริงๆ จริง ๆ
อือฮึอ่ะต่อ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 
นะคะ คราวนี้ข้อดีของมันที่ต่างจากรุ่นอื่นก็
กล้อง
กล้องกับตัวควบคุม
ที่ อือฮึ
ตัวควบคุมนางไม่เรียกปุ่มไม่เรียกสวิตช์นี่
ไหนดูน้องดี เรียกว่าอะไรเนี่ยเรียกว่าอะไรอ่ะมีแบบคำที่จดสิทธิบัตร
ตัวควบคุมกล้อง
ตัวควบคุมกล้อง
คือมันจะfeeling การกดมันจะคล้ายๆกับ
อืมอืมอืม
เขาเรียกอะไร trackpad ที่อยู่บน Mac ก็คืออันเนี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็คืออันเนี้ย trackpad เดียวกัน
ย่อสเกลของน้องลงมาให้มันอยู่ตรงนี
ใช่ย่อสเกลลงมาให้มันอ้ ยู่ตรงนี้
เป็นฟีเจอร์ในการถ่ายภาพที่มีความแบบสำหรับโปรมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องแตะจออะไรมากมาย มีแบบปุ่มออกมาแยกใช่ไหมคะ
ใช่ ข้อดีก็คือสมมุติว่าแบบเราถือมือเดียวเนี้ยใช่ปะ
อืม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 
เราก็กดได้เลย
แต่โดยทั่วไปก็คือแบบคล้ายๆเดิม แต่ก็มีความเพิ่มฟีเจอร์อะไรต่างๆ ให้เป็นลูกเล่นในการใช้งานมากขึ้น
มากขึ้น
กายภาพก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยคือมีแบบปุ่มควบคุมในการใช้งานกล้องอะไรต่างๆอืม
ใช่ปุ่มควบคุมกล้อง แล้วก็ตรงที่เป็น Action Button ก็ยังตามมาอยู่
อื
ตั้งแต่ iPhone รุ่นที่แล้วนะคะ
มค่ะ
ก็คือสามารถเซตได้
แบตเตอรี่น่าจะแบบอึดกว่ารุ่นที่ผ่านๆมา
ใหญ่ขึ้นนะ
อืม
เอาจริง ๆ เพราะว่า อาจจะด้วยตอนนี้แบตมันยังใหม่อยู่
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่ามันใช้ได้นานแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับ
ใช้ได้นาน
iPhone 13อะเรารู้สึกว่าเออเราเปลี่ยนมาดีแล้ว
อืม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 
เออเพราะว่ามันก็2-3ปีแล้วอะเปลี่ยนมาก็ดี
อืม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 
ก่อนหน้านี้ใช้ iPhone เหรอคะ ไม่ค่ะ ดิฉันใช้ 4
โอ
แต่พอใช้ 4 เสร็จปุ๊บด้วยความที่ว่าเราอยู่กันแบบอย่างเงี้ยอยู่กับ
้
Apple อะ
อืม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 
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราย้ายค่ายมันก็ลำบากอย่างเงี้ยค่ะทำงานลำบาก
อืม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 
ยอมรับว่าเราฉันติด
อืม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 
Apple
ย้ำนิดนึงได้ไหมล่ะเผื่อแบบคนแบบอยากจะทำตามเช่นซื้อผ่านค่ายได้ค่าส่วนลดเป็นยังไงแม่
นั่นแหละ ว่า ใช่ ใช่ จริง ๆ อย่างสมมุติซื้อผ่านค่ายเมลอนใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าซื้อผ่านค่ายเมลอนก็คือตัวเครื่องเริ่มต้น 48,900
ครึ่งแสนนะคุณแม่
เพราะว่าอันนี้
นี่กี่เทนะ
256 ไม่เท
อ๋อไม่เทเป็น256
ไม่ถึง 256 คราวนี้ด้วยความที่ว่า มัน 48,900 ถ้าสมมติซื้อภายในโปรโมชั่นของค่ายมันก็จะลดอีก 6,200 เอาเครื่องไป
อืม อือหือ
turn อีกก็ได้ลดอีกยิ่งถ้าเอา
อืม
iPhone ไป turn อ่ะ
อืม
มันจะได้ลดอีกค่ะ มันจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมบางทีประเมินออกมาแบบ
อืมอืม
20,000 แล้วอย่างเงี้ยแต่ค่ายมือถือเขา top up ให้อีก 4,000 กลายเป็น 24,000 อย่างเงี้ย
เวอร์มากนี่เบอร์เซ็นต์นี่จ่ายกี่บาทเนี่ย
แล้วไปบวก อะไรนะ
เบอร์เซ็นต์จ่ายกี่บาท
จ่ายหมื่นกว่าบาทมั้ง
อุ้ยแรงมากเป็นเจ้าของ iPhone 16 แบบที่ fast track สุดๆอุ้ยแม่
ก็เลยเปลี่ยน เออแล้วก็ไม่ติดโปร
น่าเปลี่ยนด้วยจังเลยอ่ะ
ไม่ติดโปรนะคะ แล้วก็
แกล้งทำเครื่องนี้ตกพื้นดีกว่า
ไม่ได้
เออเออเออ
เอ้ยพี่ยูมันเริ่มไม่มี คุณผู้ชมได้ยินไหมคะ
อะไรคะ
มันเริ่มไม่มีเสียงเนี่ยอันเนี้ยเครื่องนี้ iPhone มันเริ่มไม่มีเสียงพี่ยู
เริ่มแบบตะกุกตะกักถ่ายภาพไม่ค่อยชัดละ
จริงหรือเปล่า
ชัดยัง <laughs> ชัดแล้วเนาะ
ถ้าสมมติว่าซื้อมาแล้วมันเป็นหนี้ที่มันก่อให้เกิดรายได้
หยุดอยู่นี้
ต้องย้ำนะคะว่าเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ
เท่านั้น
เนี่ยเห็นไหม
มันถึงจะมีสภาพคล่องในการใช้เงินอะไร
มันถึงจะมีสภาพคล่องค่ะ
iPhone 16 นะคะ ก็เป็นการรีวิวสั้นๆจากเทยเทสนะคะ Product ไหน
ใช่
service ไหนไม่แน่ใจให้เธอช่วย
test
โอเค ส่งกำลังใจให้กับชาวเชียงรายนิดนึงกับจังหวัดที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมนิดนึง
ใช่ค่ะ จริง ๆ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เราเห็นแล้วเนาะว่าทางประชาชนทำงานหนักมากนะคะทางประชาชนทำงานหนักมากก็เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มดารา หรือว่ากลุ่มพี่ๆเจตสกีที่ขับรถไปเนาะอันเนี้ยก็ขอบคุณมากทางหนูเองอ่ะหนูอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่ว่า หนู support เรื่องเงินนะก็คือแบบ
เราสแกน
โอน
QR code โอนกันหน้าจอคือแบบทำกันแบบทุกวิถีทางที่เราจะทำได้
ฉ่ำ ทุก point ที่หนูมีทุกสแตมป์ที่หนูมีในแอปพลิเคชัน
อืม อืม โอนให้ยกให้
หนูโอนให้หมดเออเพราะว่าแบบหนูไม่คิดจะเก็บไว้เลยถ้าสมมติว่า
อืม อืม
มันอย่างน้อยได้ไปช่วยเขาอะเพราะว่าเราเห็นแบบคุณยายที่ติดอยู่ในบ้านใช่ไหมคะเออคุณลุงหรือว่าคุณพี่ที่เขาแบบดูแลหมา 10กว่าตัวอย่างเงี้ยแล้วเขาติดอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมอืม อืม
เขาก็ยังอยู่เพราะว่าไม่งั้นแล้วใครจะดูแลลูกหลานเขา
อืม ข้อคิดอย่างหนึ่งอันนี้อาจจะแบบพูดเพื่อเตรียมไว้เผื่อว่าบางจังหวัดต้องรีบยกของขึ้นที่สูง
อืม อืม
อันนี้คือจากประสบการณ์ที่แบบเราทำข่าวตอนปีน้ำท่วม54เป็นน้ำท่วมใหญ่ช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็คืออันนึงเนี่ยพอเวลามีน้ำท่วมปุ๊บปัญหาที่เรื่องของการอพยพย้ายอ่ะ
อืม อืม
คนที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเขาจะแบบห่วงบ้านไม่อยากออกจากบ้านนี้อาจจะแบบเป็นข้อพิจารณานิดนึงว่าอาจจะคุยกันตั้งแต่ต้นว่าเพื่อวางแผนสิ่งนี้ว่าถ้าน้ำมาจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ อืม
กลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุเราจะจัดการกับกลุ่มนี้อย่างไรอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าแบบคุณป้าคุณย่าคุณยายคุณตาอะไรต่างๆเขาไม่ออกเนี่ยลูกหลานก็ไม่กล้าออกหรือออกแล้วก็จะต้องทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวเพราะเขาแบบห่วงแบบ
ใช่ อืม ทรัพย์สมบัติ
บ้านจะเป็นยังไงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบเป็นข้อพิจารณานิดนึงอะไรเงี้ยถ้าเตรียมตัวเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ได้ก็ดี
อืม ใช่ค่ะ
ก็ดีนะครับ
แล้วก็ จะเรียกว่าไงอ่ะ ยิ่งถ้าบ้านอ่ะอยู่ใกล้เขาเรียกว่าแนวภูเขาหรือทางน้ำไหลผ่าน
ทางน้ำไหลผ่านอืม
floodway ทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องพิจารณานิดนึงแล้วว่าเวลามันมามันมาเร็วกว่าปกติมันจะไม่เหมือนคนอื่น
อืม โอ้ เมื่อวานเราเห็นไลฟ์คุณพี่คนหนึ่งที่แบบอยู่เชียงรายที่แบบว่ามันแบบแหกลงไปต่อหน้าต่อตา
เออ ฉันขนลุกทุกทีเลยเวลาพูดเรื่องเนี้ยแล้วแบบ
เนอะ อืม
ที่มันเป็นโรงเรียนอะแล้วคือแบบตอนแรกคุณครูอะเขาก็ยืนอยู่หน้าโรงเรียนใช่ปะ
อืม อืมอืม
แล้วเขาก็คิดว่าแบบเอ้ยฝนแค่นี้มันไม่เป็นอะไรหรอก
อืมอืม
จนกระทั่งโคลนอะคุณผู้ชมมันมา
อืม
คือพอถึงจุดนั้นมันแก้อะไรไม่ได้แล้วอะแล้วแบบ
จริงแม่
รถมอไซค์รถทำสวนทุกอย่างคือมันไปหมดก็คือโคตรเข้าใจเลยเพราะฉะนั้นแบบตอนเนี้ยถ้ามีกำลังใจหรือมีกำลังทรัพย์อะไรหนูก็ส่งให้เต็มที่ค่ะเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืมอืม อ่ะ
อืม
โอ้จะแบบมีสาระนะคะลื่นไหลหลากหลายไปกับเจยเจ
อืม เธอ yes
ส ช่วงนี้อากาธามาอากาธาแม่หมด
อาคาธาที่อยู่ใน
แม่หมด เวด้า วิชั่น yes
Disney Plus ใช่
มันต้องมีความแบบเวทมนต์นิดนึงลื่นไหลหลากหลายไปกับเจยเจ
ใช่ เธอเด
ส อ่ะปิดช่วงเมื่อกี้อีกทีนึงตัดต่อไม่งงนะคะ อู้เข้ากรุงเทพครั้งแรกแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กต่างจังหวัดดอกหญ้าในป่าปูน
อะไรเนี่ย
สังคมป้ายยามันมีอยู่จริงนะคะ
ใช่
ล่าสุดดิฉันก็ได้รับการป้ายยานะคะจาก คนนี้เหมือนกัน
ใช
ว่ากระเป๋ายี่ห้อนี้มันเลิศนะแม่นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่เป็นแบบ
่ จู่ของดี
ประมาณเนี้ยแบบเป็นไซส์ใหญ่หน่อย Northface อะไรเงี้ยสปอนไม่มีแต่ว่าอนาคตเข้าได้นะคะ เป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ซึ่งแบบแบกของได้ประมาณแบบ 20-30 กิโลกรัม ไซส์ใหญ่เลยเบิ่มเบิ่มแต่น้ำหนักเบา support ไหล่นะคะซึ่งเราก็แบบอ่ะต้องจัดซะแล้วล่ะทีนี้ก็ไปดูแล้วก็ยังไม่เจอรุ่นที่ตรงหรือ match มากมายแล้วก็สะพายแล้วไม่สวยล่าสุดเขาออกคอลเลคชันใหม่ออกมาเป็นแบบน้องที่ใบเล็กลงน่ารักทรงยาวอะไรแบบนี้แล้วสามารถแบบว่าลดไซส์โน้ตบุ๊กที่ใช้ในการทำงานสะพายไปเที่ยวสะพายไปเล่นกีฬาหรือว่าการทำงานโน้ตบุ๊ก13
ๆไปเล็กลง
นิ้วขนาดเบาใส่ได้เลยก็เลยตำมา1ใบนะคะเป็นของดิฉันก่อนใบนี้ซึ่งโรคติดต่อเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ
อืม ใช่
ฉันคือผู้ป่วยรายที่ศูนย์ของแบบเหยื่อการตลาด ปรากฏว่าเราออกมาออกงานนะคะน้องก็แบบเป่าอะไรแม่
อืม
เป่าอะไรแม่
เอาอะไรอ่ะ
ก็แบบสัมผัสจับๆลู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 บๆแล้วก็แบบ น้องก็น่ารักดีเนาะแต่แบบยอดของเยอะอ่ะจบการขายที่เท่านี้ก่อนนะคะ
อืม อืมอืม
ยอดของเยอะปิดการขายไม่ได้เซลล์งงนิดนึงแต่ วันต่อมานะคะดิฉันได้ไปเจอกับรุ่นน้องคนหนึ่งที่เป็นพยาบาลซึ่งแฟนเขาก็ทำงานลักษณะแบบเดียวกับเราคือแบบต้องแบบเดินทางบ่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบ
อืม
อุ๊ย กระเป๋าน่ารักดีอะใส่ทำงานได้ปะอู้มีแต่อุปกรณ์ทำงานอุ๊ยซื้อให้แฟนบ้างดีกว่ากูขายได้ละ1ใบ
อืม
และล่าสุดนะคะวันนี้ไม่ได้นัดหมายนะคะในเรื่องของการใช้กระเป๋าแต่อย่างใดขึ้นแกร็บขึ้นมาปุ๊บรับปั๊บ มีคนลอกกระเป๋าค่ะนางออกปากเองยังไงเอาให้เล่าเหตุการณ์สิคะ
ว้ายมีคนลอกกระเป๋า ฉันซื้อมาก่อนนะทำไมมีคนลอกกระเป๋าฉันน่ะดูสิ
เนี่ย
ทำไมมีคนลอกกระเป๋า
<laughs> ยังจะกล้าเนี่ยค่ะนี่ถ้าเป็นเซลล์หรือได้ส่วนแบ่งหรือเราปักตะกร้ากันได้นะคะเราก็คงรวยกันไปแล้วนะคะ
เอาคอมมิชชั่นมา
แย่แล้วล่าสุดเมื่อกี้ไปเจอลูกค้ามาเหตุการณ์ที่แบบต่อเนื่องจากที่เรารีวิว iPhone 16 นะคะไอผู้ป่วยรายที่ศูนย์อย่างเรา
ผู้ป่วยรายที่ศูนย์
ได้อีก1ใบเพราะเขาจะกำลังจะซื้อเป็นของขวัญให้กับรุ่นน้องที่ในแผนกที่แบบ farewell ออกไปแม่
อืม
ได้3ใบแล้วอะในช่วงแบบ2 วีค่ะแม่
แล้วเราแบบขายกระเป๋ามา
ก็เราก็ไปอินฟลูไงเพราะฉะนั้นเนี่ยรับประกันได้เลยนะคะอะไรที่ผ่านให้เทยมาช่วย test ขายได้ 100%
ตลกมากชีวิตอย่าลืมนะคะจริง
มอม service หรือ product อันไหนที่ยังไม่แน่ใจให้เทยช่วย
เพจ
โคตรมืดเลยหรืออะไรหลากหลายไปกับเทยเทสแม่อากาธามาเองนะ
เพจ
มีมันนางมีตัวลูกนะคะ
ใครอ่ะ
โผล่มาใหม่
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะคุณผู้ชม
วายไม่ spoil หรอกแค่นี้นะ ไปหาอะไรกินกระแทกปากกัน
ก็
แล้วประเด็นก็คือว่าเมื่อกี้3 ใบแล้วใช่ปะ
อืม อืม ใช่
กระเป๋าโรคระบาดผู้ป่วยรายที่ศูนย์นะคะ แล้วเราก็คือว่าอยู่ๆก็นึกได้ว่าเฮ้ยกูขายได้4ใบแล้วนี่ว่า
พ่อก็จะเอา
วันเสาร์ที่ผ่านมา เจอพ่อพ่อก็แบบเป่าอะไรอ่ะโอ๊ยสบายสบายดีว่ะอยากได้อีกใบสี่ใบละค่ะ
เหนื่อยมาก
อินฟลูของแท้อินฟลูของแท้
สี่ใบแล้วอะเออ จริง
เออแล้วนึกย้อนกลับไปคือตอนที่แบบทำงานใหม่ๆ
อืม
แล้วอีโทรศัพท์แบบ Android รุ่นแรกๆที่มันแบบว่าแก้ปัญหาเรื่องเครื่องค้าง
อืมอืม
แบตไม่อึดนู่นนั่นนี่ซัมซุงเขาก็ออกแบบเมการุ่น2จอก็คือเป็นจอใหญ่จอเล็ก
อืมอืม
6.3 กับ 5.8 ดิฉันก็ฟัดไปรุ่นใหญ่ 6.3 นะขณะนั้น
อ่า
ทุกคนก็แบบโอ้มันใช้ในงานวิดีโองานข่าวได้นู่นนั่นนี่สมัยก่อนเริ่มมีการส่งไฟล์ทางโทรศัพท์เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่า
อืมอืม
ทุกคนก็ให้ฉันรีวิว แกมันทำอะไรได้บ้าง ได้เป็น10เครื่องในเดือนเดียว
เป็นผู้มีอิทธิพลในวงการกันแต่ว่าใจเนาะ
นะคะตอนนี้เราก็ซ้อมเป็นอินฟลูขนาดเล็ก เล็กกว่านาโน เป็น pico influencer
พิโค พี่ดอกพิโค
<laughs> ไม่มาก
ทำหน้าพิโคเลเตอร์
<laughs> ไม่สุดๆ Nicetomeetyou มีเพลงฮิตอะไรของ
เออ
Nicetomeetyou ปะ
อะไรนะ
มีเพลงฮิตอะไรของ Nicetomeetyou ปะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงจะนี้อีดอกแก่มาก
แท็กพี่ปั้นจัน
คุณผู้ชม
ว้าว
คุณผู้ชมกินข้าวยัง
โอ
ใช่เนี่ยแหละเรื่องราวดี้ๆเออ อะไรก็ไม่รู้พี่อยู่
ไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
เธอทำรายการทีวีมาก่อนนะ
<laughs>
เธอเป็นผู้ประกาศมาก่อนนะ
อะไรอ่ะ พูดจากันไม่มองหน้า
เรื่องนี้คุณหมอรับจบโดยการดึงอันนี้ขึ้นมา
ยังไม่เลิกใช่ไหม
อะไร
เอากล้องไปถ่ายนิสัยนั้นน่ะเอามุมนี้บ้าง
นี่ไงดูสิ
ยังอีกยังไม่เลิกอีกเวลาคุยกับคนให้มันสบตายืนหลบหลังเสาทำไม
ยัง พี่อยู่
ทำไม
ไม่มันก็เขาก็ทำกับข้าวอยู่ไงโอ้ยพี่อยู่
คอนเทนต์
มุกปัญญาอ่อน5 บาท10 บาทเล่นไปก่อน
อืม
โอ๊ย เนี่ยแหละเทพลงทัน
ค่ะ ปกติมีกระเทยมากินเยอะไหมคะ และเกย์น้อยเยอะไหมคะ เยอะใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่หน้าตาดีเหมือนพี่ไหมคะ มาตรฐานเดียวกันอุ้ยหมายถึงว่าพี่ไม่ค่อย
อุ้ยแรงมาก เอา <laughs> คุณพี่หนูไม่กินละคุณพี่กินเลย
ประเมิน5ดาว ประเมิน5ดาว
ประเมิน5 ดาวอะไร
ประเมิน5ดาวเขาชมเราว่าเราสวย
อ่ะ เราก็มั่นอยู่ เออ ขอบพระคุณค่ะอุ้ยคุณพี่ อะไรคุณหนุ่มเป็นหนูมีบัตรเครดิต
ล่าสุดเขาเพิ่งมี
วงเงินประมาณ 450,000
iPhone 16 ค่ะเอา iPhone 16 ให้เขาไปเลยค่ะ
<laughs> เนี่ยเหรอ
มีเรื่องจะถาม
คือ
enjoy กับชีวิตแบบเนี้ยคนที่เขา enjoy กับชีวิตเยอะๆมีนะคือแบบ
อืม
ขอให้ได้กินได้เที่ยวได้ใช้อ่ะ
เออ
ขอถามในฐานะคนที่เขาที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะที่ปรึกษาทางการเงิน
อ่า
และดูแลลูกค้าประกันจำนวนมากสัดส่วนแบบค่อนประเทศระดับหนึ่ง
มีดอกพันลายแล้วตอนเนี้ยเออ
เกือบพันรายเนี่ย
เออ
เขามีไลฟ์สไตล์ไหนไหมที่แบบต้องเข้าถึงการเคลมประกันพวกนี้แล้วมันมีความจำเป็นขนาดไหนอันนี้เป็นสาระความรู้นิดหนึ่ง service ไหน product ไหนไม่แน่ใจให้เธอช่วย test ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะ เวลาคนมาปรึกษาเรื่องการเงินน่ะ
อืม
เขาไม่มาปรึกษาตอนที่เขาแบบปกตินะ
อืม
เขาจะมาตอนเขามีปัญหาแล้ว
อืม
พวกแบบ ถ้าไม่เรื่องนี้ก็สุขภาพค่ะมีสองเรื่อง
อืม
เพราะว่าคนกลุ่มเนี้ยก็คือแบบใช้เกินตัวอันที่หนึ่งเลยอันที่สองก็คือแบบตอนกินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชมซูมดูก็ได้ค่ะกินแบบนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
ดีๆนี่แหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวปรึกษาแพทย์พร้อมกัน
อืม
นี่
อ่ะก่อนที่จะให้ความรู้ต่อไปก็คือไม่ได้บอกว่า อาหารที่กินอยู่ตอนนี้มันเป็นไม่ดีต่อร่างกายแต่ว่าทุกอย่างอ่ะมันเป็นลักษณะที่ถ้าเรากินซ้ำทุกๆวันเรื่อยๆการกินอาหารซ้ำนำมาซึ่งมะเร็งไม่ว่าจะเป็นอาหารสุขภาพก็ตาม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็อย่าลืมว่าจริงๆอ่ะวางแผนกินแค่มันพอดีใช้เงินก็ใช้แบบตามที่มันพอดีคือเราไม่ได้กินอันนี้ทุกวัน
อืม
อยู่แล้วเออเพราะฉะนั้นก็คือเลือกกินเลือกทานเลือกใช้ชีวิตให้มันเหมาะสมแค่นั้นเลย
อืมอืม อืม
ว่ากินกินอ่ะคือกินได้ก็ enjoy ชีวิตไม่ใช่ถึงขั้นแบบว่าโอ๊ย
อืม
ฉันจะไม่กินเลยตลอดชีวิตมันคงเป็นไปไม่ได้อะค่ะ
กินอย่างเงี้ยกินได้ Nicetomeetyou อร่อย
ใช่
ร้านค่ะ มา enjoy ชีวิตกันได้
ใช่เอาให้มันพอดีเอาให้มันพอดีแค่นั้นเลย
อืมอืมค่ะแล้วในร้านปิ้งย่าง ไม่ได้มีแต่ปิ้งย่างเขามีผักให้กินด้วยค่ะ
ใช่
มีผักมีแกงอย่างนี้นะคะอาหารมีประโยชน์สาหร่ายกิมจงกิมจินะคะกินเข้าไปค่ะ
เออ เออ พรีไบโอติกใด
เครื่องเคียงที่ใช่ไหมคะเออใช่ไหมคะคุณน้องอาหารมีประโยชน์มากมายเพราะฉะนั้นก็
ๆใช่
เลือกกินแล้วก็ไปกำหนดเรื่องของแบบสัดส่วนในการบริโภคอย่างเหมาะสม
ใช่
ลื่นไหล
หลากหลายเธอ
ไปกับ ทำไมทำน่ารักอ่ะอันเนี้ยโอ้ เอาจะกินกี่โมงเนี่ยรอฟุตอยู่นะคะ
มามา กินข้าวคุณผู้ชม
คุณส้มอะไรเอ่ย
โอ้ยดูสิ
อันนี้ไม่เป็นเมนูที่แบบปกติกินหน้าร้อนกันมันก็จะแบบเป็นซุปแบบว่าเป็นราเมงเป็นเส้นแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
อืม ใช่ใช่
แล้วก็มีแบบกิมจิเผ็ดๆไปแม่คำใหญ่
อืม นี่
ๆอืม
เลิศ
ใครคิดว่าเนี่ยเอาน้ำแข็งมากินกันนะเป็นซุปที่แบบเป็นซุปเผ็ดที่อร่อยมากอะ
จริง
เนาะ
เปรี้ยวๆเผ็ด
และนี่คือฉันป้ายยาอย่างคนที่ถ่ายอยู่นะ ไปทุกครั้งก็ต้องสั่งทุกครั้งร้านอาหารเกาหลีเวอร์มาก
ๆก็มันอร่อยอ่ะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมดูสิเยอะแยะไปหมดเลย หมูเอยสามชั้นเอย
ว้าว
ใบงาโอบะอะไรของหล่อนอะไรสักอย่างไม่รู้ ซุนบุรุจิเกนะคะ
ยังโบะ
สามชั้นอีกอันแล้วก็ผักย่างนี่
อีกหนึ่งอันที่แบบต้องกินแล้วหาไม่ได้ก็คือมาร้านปิ้งย่างอย่างนี้หรอไม่กินปิ้งย่างแปลกปะเอาดีๆ
เออแปลก
สามชั้นเท่านั้นค่ะซันซันเลเวอร์
นี่ เออเลิศ
เพื่อนกันตลอดไป
ถ้าแต่งงานได้ระหว่างผู้ชายกับสามชั้นเลือกอะไรคะ
ก็เลือกมาทั้งสองอย่างและที่สำคัญทำกรมธรรม์สุขภาพดีๆให้กับตัวเองค่ะ จะได้มีเงินรักษาตัวนะคะในยามแบบแก่เฒ่าหรือเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ปักตะกร้าให้แล้วนะ
อีหลังกล้อง
พิจารณาลองดูกันได้นะคะ
นี่ ไหนดูหน่อยมีอะไรบ้างเนี่ยเออเลิศ
ท่วมๆแม่กิมจงกิมจิผักดองของแบบจิ้มจิ้มอะไรมีครบไปโต๊ะ
ดีดี เออเลิศ นี่ ดีอ่ะบุกบังมากเลย
อร่อย
จริง ขอบคุณ Nicetomeetyou วันนี้นะคะเนี่ยมีหมดเลยเนี่ย เย็นเย็นสดชื่นสดชื่นแซ่บแซ่บกรอบกรอบ
ร้านไหนยังงงๆกับผู้บริโภคอยู่นะคะ จ้างเราไปนั่งกินก็ได้นะคะ
ใช่
เรากินทุกอย่างให้ดูอร่อยได้หมด
ใช่แล้วคอนเทนต์คุยไม่ซ้ำ
ของอร่อยอยู่แล้วก็โคตรอร่อย
จริง
ส่วนนะคะแล้วตะกะด้วยค่ะที่สำคัญกินเยอะ ชีวิตติดโซเชียลเกินบางทีก็
อืม ดี
ดื่มหลายหลากหลายไปกับเธอ
ทำอะไรให้อ่ะ
ชอบแม่ค่ะท่าอินกับเรื่องนี้สุดๆอยากโคตรอยากป้ายยา
สมัคร Disney Plus ผ่าน AIS ค่ะ รายปี 599 บาท
โอ้ลอด
ค่ะ สมัครเลยค่ะ จริง โทรถาม call center ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
เจอกันครั้งหน้ามาแบบว่าแข่งกันนี่ดีกว่าป้ายยาฉันจะป้ายฝั่งดิสนีย์แกก็ป้ายฝั่ง
อืม
Netflix ว่ามีอะไรน่าดู recommended content ตอนนี้
มันแน่นอน Netflix มันต้องมากับเกาหลีแล้วตอนนี้
แรงมากแล้วเขามีคอนเซ็ปต์ใหม่ด้วยนี่ทำการตลาดก็คืออะไรนะเป็น tagline อันใหม่ที่โรงดูที่เรา
อืม
ก็คือหนังชนโรงง่ายๆ
อืม หลานม่าเข้าแล้วนะคะ
แต่ดิสนีย์
หลานม่าใน Netflix อืม
ก็มีจักรวาลดิสนีย์ที่จบแล้วก็ดูได้เลยเหมือนกัน
แต่ตอนนี้มาเวลอ่อมมากเลยนะ
แรงมากเขากำลังจะขึ้นจักรวาลใหม่ไงโว้ย มันเพิ่งจะจบ phase ล่าสุดไปถูกปะ
แต่ Netflix ไม่ต้องรอจักรวาลใหม่ เอาจักรวาลนี้ไปเลย จริงๆ ก็สู้สิ สู้มาสิ
น่าสงสารนะคะ พวกที่ไม่มีจักรวาลเป็นของตัวเอง
มีจักรวาลหนังเกาหลีเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชม
แรงไป มาป้ายกันอีกใครเป็นทีมไหนบ้างคะฝั่งบ้านดิสนีย์หรือเอ้าหรือจะเป็น Netflix หรืออาจจะเป็นแบบว่าทายาท มาดามมังกร House of Dragon ของ HBO ป้ายยากันได้ค่ะแม่
อันไหนว่า House of Dragon
ช่วงนี้ไม่เลยนะดูเอ้าที่เป็นซีรีส์ภาคต่อของไอ้นี่ไง Game of Thrones อะ
อ๋อฉันไม่ใช่แฟน Game of Thrones
พัก อันนี้มันเป็นซีรีส์แห่งยุค
ไม่ฉันไม่ดู
จริงหรอ
จริงฉันไม่ดูจริงๆ
แกไปตกค้างตรงไหนอะ
ไม่ตกค้างช่วงนั้นมีตังค์ไหมล่ะ
Walking Dead เลยปะล่ะโคตรเก่า4-3เลยไหมแม่
ก็เอาไปเลยฉันอยู่กับ Prime เพราะว่าตอนนี้ฉันอยู่กับคอนเสิร์ต
เออเอาสิ
Prime video ตอนนี้มีคอนเสิร์ตค่ะคุณผู้ชมคอนเสิร์ตย้อนหลังมาเกือบหมดเลยของแกรมมี่ RS ไปดูเลย ดี
กระเทยอวดกันสุดๆแล้วทำให้เรารู้ว่าสิ่งหนึ่งที่กระเทยเป็นร่วมกันก็คืองานการไม่ทำวันๆดูแต่ซีรีส์และหนังค่ะ
แม่ถูกไม่ได้ออกทางนี้
เห็นปะ ไม่ต้องเขินเดินย้อนเข้าไป ทางนู้นข้างหน้านู้น เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
จำไม่ได้อะคุณผู้ชมไม่ใช่คนลาดพร้าว
แต่ผัวอยู่ลาดพร้าว
ผัวใครไม่ใช่ผัวหนูแน่นอน ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
โอ๊ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ เศร้าเนาะ
เศร้าทำไม
อย่ามาเล่นกับหัวใจแบบ เหล่าเก้งน้อยเหล่ากระเทยอะไรมากมายเพราะมันก็มีอยู่แค่นิดเดียว
ใช่
อย่ามาแบบปูยี่ปูยำ
ทางนี้ค่ะ อันนี้ไหมคะ
ออกทางนี้ค่ะ
เอาไม่รู้เลยค่ะ พอมันจะมาแล้วอะ
เอา ทุกคนค่ะประจำเดือนเราจะมาแล้วค่ะ
ประจำเดือนกูจะมาแล้วอะ
ประจำเดือนครั้งแรกของเราจะมาแล้วค่ะมันกินไปเยอะเมื่อกี้
เออ
Nicetomeetyou อร่อย และยังคงรณรงค์ให้ทุกคนกินปิ้งย่าง
จริง
กันต่อไปแต่ให้อยู่ในโภชนาการที่เหมาะสมไม่งั้นเราจะต้องไปเหนื่อยทำกรมธรรม์ดูแลสุขภาพกันตอนแก่นะคะ
จริง
นี่ไหม
คือประตูนี้ไหมเออนี่ไง
เออเห็นไหมล่ะ
ปลอดภัยใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม
ใช่
อีห่าอีชิบหาย
เฮ้ยน้องเราดอนนี้แบบเฮ้ย
แม่
วัทยาฮัท
เดี๋ยว
ขึ้นรถกันนะแม่ลื่นไหลหลากหลายไปกับเทยเทส